โอเคครับขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะฮะอยู่ในผมในรายการ KIIN Gaming นะครับซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาแจกเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมในเวอร์ชันของมือถือนั่นเองนะครับก็จะเป็นอย่างไรนะครับก็สามารถรอชมและรอติดตามกันได้เลยครับผม เอาละครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ตรงนี้นะครับนะเมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วนะครับก็ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับแต่จริงๆแล้วกดลิงก์เข้าไปก็จะลิงก์ไปที่ Google นะครับก็จะได้ลิงก์นี้มานะครับผมนะเป็นลิงก์ของ Minecraft Pocket Edition นะครับผมนะจากนั้นให้เราทำการกดดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับเป็นไฟล์ของ Media File นะครับก็คือว่ามันก็จะดาวน์โหลดได้ของมันเองนะครับอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับจากนั้นให้เรากดติดตั้งเกมไปนะครับผมนะเมื่อเราติดตั้งเกมแล้วนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าเล่นได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะแบบว่ามีลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับถูกลิขสิทธิ์นะครับก็สามารถนะครับที่จะเลือกไปที่ Google Play Store ได้นะครับผมนะเมื่อเข้า Google Play Store แล้วนะครับเราก็จะสามารถพิมพ์คำว่า Minecraft นะครับจะเป็น Minecraft ของเวอร์ชันทดลองนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพิมพ์ไปเลยนะครับ Minecraft ตรงนี้นะครับนี่ฮะจะเป็นบล็อกสีเทาๆตรงนี้นะครับก็สามารถโหลดได้นะครับเป็นเวอร์ชันทดลองนะครับแต่ว่าอันนี้ผมซื้อไว้แล้วนะแต่ว่าผมโหลด crack มานะครับผมนะเป็นตัวแบบเวอร์ชันเถื่อนนั่นเองนะครับนะแต่ผมแนะนำนะครับให้เราโหลดเวอร์ชันที่มันแบบว่าถูกลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับซื้อเอาดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเวอร์ชันที่ผมแจกเนี่ยมันจะสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับผมนี่ฮะสามารถเข้าได้เลยนะครับเข้าเล่นได้ตามปกตินะครับก็ผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น Minecraft แบบว่าไม่ต้องห่วงว่า map จะหายหรือว่า map จะโหลดไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวสักครู่นะผมขอทำการลบ map ทิ้งก่อนนะครับเพราะว่า map นี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการ test นั่นเองนะครับขอลบก่อนนะครับผมนะโอเคนะครับเมื่อตอนแรกนะครับมันจะอยู่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับผมนะให้เราเลือกไปที่ external นะครับจะได้เก็บในความจำเครื่องนั่นเองนะครับ map จะได้ไม่หายนะครับและเป็นของแอปพลิเคชันนะครับ map หายแน่นอนนะครับนะเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับผมเองนะครับนะโอเคนะครับเราลองมา create new world ดูนะครับว่าจะสามารถ create ได้หรือเปล่านะครับนะลอง create ดูนะครับในโหมดของ survival นะครับผมแล้วก็ create ไปเลยนะครับเพื่อเป็นการทดสอบนะครับผมไปชมกันได้เลยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมของ Minecraft นะครับโอ้โห เกิดมากลางน้ำด้วยนะครับก็นี่ฮะสามารถ create หรือว่าที่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ description ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Minecraft นะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับแต่ถ้าเป็นใน Play Store ก็จะเป็น หนึ่งจุดสิบสี่จุดหกศูนย์ นะครับยังไงถ้าใครไม่มีงบก็สามารถโหลดได้นะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โหลดได้ที่ลิงก์ description เลยนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ บ๊ายบาย